เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวสักสักครู่หนึ่งนะคะ ช้างเอาน้ำอบน้ำหอมไปที่ศาล นะคะช้างก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่อยู่ในประเพณีที่ดีงามมาโดยตลอดนะคะ
รู้นะคะ ก็กำลังเดินวนรอบศาลเจ้าพ่อเมืองด้งนะคะ ค่ะในตอนนี้นะคะเมื่อช้างทั้งเก้าเชือกนะคะ เดินวน รอบศาลเจ้าพ่อเมืองด้งแล้วก็จะเดินไปยืนเข้าแถวอยู่อีกทางด้านหนึ่งนะคะ